การประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปในวันที่ 2 ดำเนินไปอย่างเคร่งเครียด หลังจากที่ผู้นำฝรั่งเศสและเยอรมนี ยืนยันที่จะเดินหน้าผลักดันร่างสนธิสัญญาสหภาพยุโรปฉบับใหม่ ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากผู้นำชาติสมาชิก 23 ประเทศ จากทั้งหมด 27 ประเทศ โดยประกาศว่าจะโดดเดี่ยวอังกฤษ ซึ่งไม่ยินยอมร่วมลงนามในแผนการดังกล่าว เนื่องจากเกรงว่าสนธิสัญญาฉบับใหม่จะกระทบต่ออำนาจอธิปไตยของประเทศ ทางการปากีสถานรายงานว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้น ขณะเจ้าหน้าที่ของกองกำลังรักษาความมั่นคงภายในปากีสถานกำลังจอดรถริมถนนแห่งหนึ่งในเมืองการาจี แรงระเบิดส่งผลให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตทันที 3 นาย และบาดเจ็บสาหัสอีก 4 นาย โดยที่ไม่มีผู้ใดออกมาแสดงความรับผิดชอบ ขณะนี้ทางการปากีสถานกำลังสืบสวนหาผู้ก่อเหตุ เบื้องต้นคาดว่าเหตุดังกล่าวเป็นฝีมือของกลุ่มตาลีบันในปากีสถานที่ต้องการกดดันรัฐบาล ซึ่งให้การสนับสนุนกองกำลังสหรัฐในการสังหารนายอุสมาบินลาดิน อดีตผู้นำกลุ่มอัลกออิดะห์ เจ้าหน้าที่การแพทย์ปาเลสไตน์เปิดเผยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเครื่องบินรบอิสราเอลได้โจมตีค่ายฝึกของกองกำลังฮามาสโดยจรวดหลายลูก โดยจรวดได้ตกลงในย่านที่พักอาศัย ส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กและสตรี เสียชีวิตจากสะเก็ดระเบิด 1 คน และบาดเจ็บอีก 13 คน ขณะที่ทางการอิสราเอลรายงานว่ากองทัพอากาศได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ 2 ครั้ง ในวันพุธและวันพฤหัสบดี ส่งผลให้สมาชิกกลุ่มติดอาวุธเสียชีวิต 2 ราย ด้านโฆษกของกลุ่มฮามาสก็ได้ออกมาตอบโต้ว่า การโจมตีดังกล่าวเป็นการก่ออาชญากรรม และใช้ความรุนแรงในเขตฉนวนกาซา เจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงและหน่วยกู้ภัยของอินเดียนำร่างผู้เสียชีวิตที่สำลักควันจากเหตุเพลิงไหม้ในวันนี้ ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของเมืองกัลกัตตา ประเทศอินเดีย สื่อท้องถิ่นรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวแล้วกว่า 70 ราย ซึ่งผู้อยู่ในเหตุการณ์รายหนึ่งคาดว่า สาเหตุของเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ อาจเริ่มจากชั้นใต้ดินของโรงพยาบาล ซึ่งเป็นที่ทำการของแผนกที่ดูแลเรื่องระบบไฟฟ้า พุทธศาสนิกชนชาวพม่าเข้าแถวตลอดสองข้างทาง เพื่อส่งพระทันตธาตุจากพระมหาเจดีย์กาบาเอ ไปยังสนามบินในเมืองย่างกุ้ง ก่อนที่จะอัญเชิญไปประดิษฐานต่อยังเจดีย์อุทุมาชีเกียง ในเมืองมันดาเล นับเป็นการอัญเชิญพระทันตธาตุจากวัดหลิงกวง ในเมืองคุนหมิงของจีน มาประดิษฐานยังเมืองต่างๆของพม่า เพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้มาสักการะเป็นครั้งที่ 3 แล้ว หลังจากที่เคยอัญเชิญมาประดิษฐานก่อนหน้านี้ในปี 2498 2537 และ 2539